สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมปันบอลนะพันบอล นั่นแหละ เป็นอะไรที่แบบขึ้นมาได้แต่ไม่สามารถอยู่ได้นะครับกับการตีไฮด้า ในแรงค์แพลตินัม แต่จะทำให้ดีที่สุดแล้วกัน ก็ชุดที่ใส่ก็จะใส่แบบนี้เอานะครับ สัตว์เลี้ยง แล้วก็ไอ้แท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ก็จะใส่เป็นโล่นะ ประมาณนี้นะครับ จะอยู่ได้ไหมครับ รอดูจนจบซีซั่น โอเคผมเน้นเป็นบอลไฟดีกว่า มาถึงก็โดนตันทางแล้วครับ เท่าที่ทำได้ก่อน โอ้แรงนะเนี่ย ก็มุมนี้ โอเค แล้วมันก็เปลี่ยนที่ นั่นไงตรงถือว่าได้อยู่นะรอบนี้ โอ้โห ตัวใหญ่ไม่ตาย โห แย่ โอ้ยเพิ่งได้10 ล้านอยู่เลยแย่แล้วรอบนี้คะแนนน่าจะไม่สูง นั่นไงตายแล้ว โอ้โห เหลือจะเชื่อครับ ยิงขึ้นไปเลย เพิ่มพลังโจมตีไปไม่รู้จะเอาอะไรละ ก็ นั่นแหละ ขว้างเคี้ยวใช่มัน นิดหน่อยก็เอาแล้ววะ โอ้ นอกไปครับ มาเสี่ยงมากดโล่ไว้ดีกว่า ไม่ได้มุมมันอะ อีกรอบ อีกรอบมันก็เปลี่ยน เออว่ะ ไม่คุ้มเลยแฮะ นั่นไงว่าแล้ว นี่คงดีสุดแล้วแหละ โอเค อีกรอบนึง อย่างน้อยก็ไปกลับวะ ไม่ทันแล้ว เท่าที่จะอัดมันได้แล้วกัน ก็เอาเข้าไป 140 อยู่นะ แต่เขาก็ขึ้นเป็นพันเลยอ่ะ ไม่ได้ครับ คงฝืนไม่ได้แล้วล่ะ โอ้โห เสียดาย มุมอย่างสวยเลย ไม่สามารถอยู่ได้นะครับ รอบแรกจบไปที่ 153 ล้าน โห ไม่ขยับเลยอันดับ ดูดิ โห ถ้าจะขึ้นไประดับ โอ้โห 2,000 ไม่หวังครับ เพราะว่าของยังไม่ถึงขนาดนั้น ขึ้นมาได้แต่อยู่แรงนี้ไม่ได้ครับตอนนี้ เราจะใช้ลูกฟุก ต้องมามุมนี้แล้วล่ะ เหลี่ยม ผมชอบสกิลนี้อ่ะ ยิงขึ้นไปไม่ดีมั้ง มุมนี้แล้วกัน โอ้ พลาดอ่ะ ยิงขึ้นไปน่าจะดีกว่าเมื่อกี้ โอ้ย พลาดอย่างหนักรอบนี้ ไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้ โคตรจะพลาดเลย ยังได้ อยู่ ขอแค่แตะ100 200ก็สวยแล้วนะ โอ้โหบอสไปอยู่ฝั่งโน้นทำอะไรยากมากเลย ลำบากจัง เอา โอเค ขว้างได้แค่ 5M เอง โอ้ กดโล่ไว้ก่อนดีกว่าครับ ไม่ปลอดภัย ตายแล้วว่า เอานี่ดีกว่า โอเคขึ้นไปได้แล้ว จะตีขึ้นได้นานแค่ไหน โอ้โหแค่นิดเดียวเอง ต้องมอบแล้วรอบเนี้ยไม่น่าแย่ เอาละครับตอนนี้โล่เขียวเราหมดแล้ว หมดประกันชีวิตแล้วครับ ดีที่ยังขึ้น100อยู่นะครับเนี่ย damage ไม่ถึงครับ ขึ้นมาได้แต่อยู่ไม่ได้งั้นก็ ดูสิครับ โอ้โห งั้นสำหรับวันนี้ มีอะไรอีกนะที่เราต้องลงไม่มีแล้วสิ โอเคครับสำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนครับจะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ